สวัสดีครับอยู่กับทีมงานเครื่องไฟ บ้านนานะครับ สำนักงานนะครับตั้งอยู่ บ้านหนองเป็ดตำบลนาคายอำเภอตาลสมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ อ่า ชุดเครื่องไฟนะครับที่ใช้ในงานพิธีการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานสวดงานแต่งงานที่ ใช้ นะครับเครื่องเสียงในงานพิธีต่างๆนะครับ ก็ใช้ชุดนี้นะครับ เลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดนะฮะมอนิเตอร์นะครับ ที่วางในงานนะครับอีกแปดใบนะครับ อีกแปดใบนะครับเพื่อ ให้ความชัดเจนนะครับ ในงานด้วยนะครับ ระบบเสียงนะครับ ทั่วถึงนะครับ ดังไกล นะฮะ ดังแรง นะครับแน่นอนครับผมหรือนะฮะ เจ้าภาพท่านไหนนะครับที่มีงบน้อยนะครับแล้วก็อยากได้เครื่องเสียงเครื่องไฟไปในงานพิธีเราก็มีชุดที่ ใช้ได้เหมาะสมกับงาน ก็มีครับผมถ้า เจ้าภาพท่านไหนนะครับสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับได้ทุกงานครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานขาวดำนะครับงาน ชมพูนะฮะงานพิธีการต่างๆนะครับก็สามารถ สอบถามเข้ามาก่อนได้ครับ เดี๋ยวผมพา ไปชม นะครับ ลำโพงนะฮะเบสแล้วก็ลำโพงฮอน นะครับแล้วก็ลำโพงแหลม ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลำโพงที่ใช้ นะครับก็จะเป็นตู้ลำโพง เอฟฮอนของ ค่าย Eat Audio นะครับที่อยู่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจตุนะฮะจตุ นะครับอำเภอจตุ นี่ฮะ ก็จะผสมกันไปนะครับข้างข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น เอฟฮอนรุ่น Hero นะครับ เอฟ ฮอน Hero ข้างบนนะฮะจะเป็น Sigma นะครับขนาดก็ ความสูงเท่ากันครับผมแต่ว่าความยาวนี้แตกต่างกันนะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะใช้อยู่ แปดใบนะครับ ใช้อยู่แปดใบนะครับ ดอกที่ใช้ข้างในก็จะเป็นดอกกิฟ นะฮะหนึ่งแปดหนึ่งร้อยนะครับโครงหล่อ นะครับหนึ่งแปดหนึ่งร้อยโครงหล่อนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะฮะเสียงกลางที่อยู่ข้างบนนะครับก็เป็นปากฮอนนะฮะปากแตรนะครับของค่าย เอ็น เค Sound นะครับ เอ็น เค Sound นะครับผมก็ใช้อยู่ แปดปากนะครับเป็น แปดคูณแปด นะครับ ด้านหลังนะฮะก็เป็น unit ตอนนี้ใส่ไปปากละ unit ก่อนนะครับ ก็จะมีนะครับ ทั้งหมดนะครับปากทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของ เอส เอ นะครับ Sound Standard นะครับที่ใช้กันเยอะๆนะครับฮอตๆนะครับ นะก็ ส่วนแหลมนะครับแหลมเนี่ย ตัวตัวแหลมเนี่ยผม ตอนนี้ก็จะอยู่โกดังอีกโกดังหนึ่งนะครับตัวแหลมนะครับ ก็เป็นแหลม หัวจรวดนะครับ เป็นแหลมหัวจรวดนะครับก็มีทั้งหมดนะฮะ อยู่สี่กล่อง นะครับ กล่องละ สี่หัวนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับที่ทีมงานใช้อยู่ตอนนี้ ภาพส่วน power amp นะฮะ power amp ก็ ตัวชุดนี้ก็จะใช้